ช่วงนี้นะคะช่วงของ Hot Battle ค่ะ อย่างที่บอกไปเราจะมาพูดคุยถึงสถานการณ์ในอนาคตของแบรนด์ Motorola ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเคยถูกซื้อโดย Google ก่อนที่ทาง Lenovo จะไปซื้อมาอีกรอบหนึ่งห่างหายจากบ้านเราไปสักพักตอนนี้กลับมาใหม่ทำตลาดภายใต้แบรนด์ของ Lenovo แต่ว่าทิศทางในอนาคตจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาพูดคุยกันในช่วง Hot Battle ค่ะ ช่วง Hot Battle และตอนนี้นะคะเก่งก็อยู่กับพี่พัชจาก droidsans ดอท คอม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของทิศทาง Motorola แต่ก่อนอื่นเราขอย้อนกลับไปสมัยที่พี่พัชยังหนุ่มก่อน
อืม สมัยยังหนุ่มเลยเหรอ ก็อยากจะรู้ผมมีแฟนกี่คนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
สมัยของพี่พัช Motorola มีความรุ่งเรืองยังไงบ้างมันเป็นยุคเออยุคทองของโมโต
อ๋อสมัยนู้นเลยใช่ไหม โอ้สมัยนั้นก็เป็นตั้งแต่โมโตจอขาวดำเลยหรือเปล่าไกลไปไหม
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
<laughs> ไกลไป เอากลับมายุคประมาณช่วง Razr
อืม
Moto Razr วี สาม ฝาพับนี่ใครก็ชอบนิยมกันใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็พอมาสักพักนึงก็กลายเป็นพวก Smartphone
ค่ะ
อันนี้ก็เอาจริงช่วงนั้นเนี่ย ตอนฝาพับก็พับหายไปจากไทยไปรอบหนึ่งเหมือนกันนะ
เพราะว่าฝาพับมันก็เสื่อมนี้ความนิยมไป
อ่าใช่แล้วก็ Motorola ก็ประมาณว่าหายไปจากตลาดเอเชียพักๆหนึ่ง
หายไปจากเอเชียเพราะอะไรคะตอนนั้น
คาดว่าตอนนั้นก็เป็นเรื่องของเป้าไม่ได้ตามที่ตั้งไว้นะพอกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ตอนนั้นเป็น Smartphone Android แล้ว
อืม
Motorola Milestone ขายกับ True จำได้ใช่ไหมที่สไลด์ปั๊มเป็นคีย์บอร์ดหนักๆ
โอ้
เอ
ยุคแร
อ ยุคแรกๆของ Android เลยใช่ไหมครับ
กๆเลย
ตอนนั้นก็นิยมอยู่พักหนึ่งแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัว Motorola Defy อันนี้นิยมมากฮิตหนักเลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็น
อ่า
Smartphone Android ที่กันน้ำกันฝุ่นอะไรเงี้ยเน้นอึดใช่
เน้นความอึด
แล้วก็โอ้ขายดีไปทำไทท่าเลย
ซึ่งในช่วงนั้นนะคะก็ Motorola เนี่ยถูก Google ซื้อไป หลายๆคนก็เริ่มจับตามองว่าเอ๊ะยักษ์ใหญ่อย่าง Google จะเอา Motorola ไปทำอะไร
อืม
โดยหลังจากนั้นก็มีการปรับผัง มีการปรับเรื่องการดีไซน์ให้เด่นขึ้นก็จะเป็นซีรีส์ของ Moto X นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีร่วมกันทำพวก Nexus Device ด้วย
อ่าใช่นะครับ ก็จะมีตัว Nexus หก ที่ตอนนั้นก็เป็น
อืม
Motorola ทำออกมานะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเป็นพวกซีรีส์ราคาถูก Moto G Moto E อะไรอย่างเงี้ยที่บุกตลาดในฝั่งของพวกลาตินอเมริกา แล้วก็ฝั่งของโซนพวกอินเดียอะไรเงี้ยขายดีเหมือนกันตอนนั้น
ค่ะ แต่คบกันได้ไม่กี่ปีก็มีเหตุต้องเลิกลาเตียงหักกันไปนะคะสำหรับเจ้านี้ หลังจากนั้นเนี่ยทาง Google ก็ขาย Motorola ออกไปคนที่เข้ามาซื้ออืม
ใช่ก็เป็นทาง Lenovo เข้าไปหยิบปุ๊บดึงตัวมานะครับมาทำเป็น
อืม
Smartphone คือตอนแรกก็มีข่าวเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้ว Lenovo ได้ดึง Motorola มาทำอะไรกันแน่
นั่นสิ
เออ จะดึงมาทำพัฒนาเป็น Smartphone ของให้ Lenovo เลยไหม หรือว่าอะไรยังไง
อืม
จนล่าสุดนี่ก็กลายเป็นว่าแยกเป็นสองบริษัท โดยล่าสุดที่ผมไปคุยกับทางผู้บริหารมานิดนึง มี meeting กันนิดนึงนะครับ
อ่ะฮะ
เออ ก็คือฝั่งของ Lenovo เนี่ยเขาก็มีการแยก การผลิตของ Smartphone เป็นสองส่วน
อืม
ภายใต้หลังคาเดียวกันคือ Lenovo นะก็คือฝั่ง
ค่ะ
Smartphone ที่ราคาประหยัดหน่อยขึ้นมาถึงระดับกลางๆนะครับก็จะเป็น Lenovo นี่แหละผลิตออกมาเป็นตระกูล Vibe Lenovo Vibe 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 ใช่ไหม
อืม ค่ะ
Vibe X Vibe P อะไรก็ว่ากันไปส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นของ Motorola เนี่ยจะบุกตลาดตั้งแต่ช่วงกลางๆขึ้นมาไปจนถึงระดับ High End
ก็คือมีการแบ่งตลาดแบ่ง position กันอย่างชัดเจนว่าอย่างนั้นเถอะ
อ่าใช่แล้วจะได้ไม่ทับตลาดกันเองเพราะเป็นบริษัทในหลังคาเดียวกันนะครับ
อืม แต่ก็มีความน่าสนใจเหมือนกันนะคะว่าพอ Lenovo เนี่ยเอา Motorola เข้าไปแล้วจะมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงอะไรด้วยหรือเปล่า เพราะว่าหลายๆคนกำลังมองอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้น Lenovo ก็ยังคงเป็น Lenovo Motorola ก็ยังคงกลิ่นอายของ Motorola อยู่
อ่าใช่เหมือนกับจะมีดีไซน์แล้วก็เรื่องของการออกแบบที่แตกต่างกันอยู่
อืม
ในทั้งสองส่วนนะครับ Motorola ก็จะมีดีไซน์เรื่องของความโค้งมนของตัวเครื่องที่มากกว่าฝั่งของตัว Lenovo เนี่ยก็จะเป็นออกจากทรงเหลี่ยมๆนิดนึงถ้าเทียบกันแล้วก็จะมีความแตกต่างกันอยู่
อืม นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายๆคนก็มองว่าการที่กลับเข้ามาทำตลาดในบ้านเราเนี่ยมันยังไม่ได้ฮือฮาเท่าที่ควร เพราะว่ารุ่นที่เขาเปิดตัวเอาเข้ามาขายในบ้านเราเนี่ยแม้ว่าสเปคมันยังก็โอเคอะสเปคยังดีหน้าตาก็ไม่ได้น่าเกลียดแต่มันเป็นสเปคค่อนข้างจะรุ่นล้าหลังแล้วอะคือเปิดตัวที่เมืองนอกไปแล้วเป็นปีเพิ่งจะเอาเข้ามาขายในบ้านเรา
อือฮึ ขายแล้วด้วย ใช่ขายเมืองนอกก็เป็นปีแล้วเหมือนกัน
เออแล้วเพิ่งจะเอาเข้ามาขายในบ้านเรา
อ่าฮะ
หลายๆคนก็เลยบอกว่าเอ้ยที่ราคาเนี้ยคุณไปซื้อมือถือที่เพิ่งเปิดตัวปีนี้สเปคของปีนี้ได้เลยทำไมคุณต้องไปซื้อมือถือในรุ่นที่สเปคเก่าด้วยอะ
อืมใช่ไหม
ก็เลยอาจจะทำให้หลายๆคนกังวลว่าถ้าเอาเข้ามาทำตลาดทั้งทีมีแฟนฐานแฟนคลับอยู่ก็จริงแต่เอาเข้ามาแบบเนี้ยแฟนคลับจะซื้อเหรอ
คือเก่งจะบอกว่าราคาแพงเกินไปใช่ไหมครับ <laughs> ก็ก็แพงจริงแหละ
อืม
<laughs> คือถ้ามองว่าราคาตั้งต้นประมาณนี้เนี่ยโอ้โหก็มันอย่างที่บอกไป
อืมซื้อรุ่นอื่นได้เลยอะ
รุ่นใหม่ๆสเปคดีกว่า
อืม
ราคาเท่ากันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามองว่าราคานี้เนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ขายแค่เครื่องไง
อืม
โปรโมชั่นที่ออกมาคือ เครื่องราคานี้คือซื้อราคานี้แหละได้เครื่องพร้อมกับ
อืม
Android Wear Moto สามหกศูนย์ไปเลย
อืม
ใช่ไหมคือราคาอาจจะหมื่นกว่าบาทได้ Android Wear ไปด้วย
แล้วทำไมไม่ไม่ขาย
ก็บวกกัน
Android Wear แถมมือถือเลยล่ะถ้าอย่างนั้น
เดียว
ก็ Android Wear คุณสนใจมากกว่าหรือเปล่าตอนนี้ของโมโตเนี่ยเออ
<laughs> อันนี้ก็ยังไม่ใช่เพียงแต่ว่าเออเอาจริงแฟนๆโมโตก็มีเหมือนกันเขามองมองว่าเออการซื้อมือถือพร้อมกับได้ Android Wear ด้วยก็ครบชุดดีถูกไหมล่ะ
แต่เก่งมองว่ามือถือคือรุ่นที่เขาเอาเข้ามาขายอะถ้าเป็นแฟนโมโตนะซื้อไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วไงไม่ต้องมารอซื้อปีนี้ไง
บ้านแล้วก็เครื่องหิ้วไงคือคนบางคนก็มีปัญหาเรื่องของแบบว่าถ้าเกิดซื้อมือถือเครื่องหิ้วหรือว่าเครื่องนอกเนี่ยไม่ค่อยอยากซื้อเพราะเรื่องของศูนย์บริการไม่ค่อยมั่นใจคือกลัวว่าซื้อมาแล้วไม่รู้จะซ่อมที่ไหน
ไม่มั่นใจบริการ อื
ถูกไหมล่ะไม่มีประกันใช่ไหมก็เครื่องศูนย์มาก็โอเค
ม
ใช่ไหมแต่ผมมองว่าไอ้เรื่องของราคากับส่วนลดอะไรเงี้ยมันยังโอเคในระดับหนึ่งแหละแต่ติดปัญหาจริงๆคือว่าถ้าเกิดจะได้ส่วนลดจริงๆเนี่ย มันกลับไม่มีโปรที่แบบว่าซื้อเครื่องได้ส่วนลดพร้อมกับซื้อ Android Wear อะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นการมันกลายเป็นการต้องไปผูกโปรโมชั่น
อืม อืม
กับนี่แหละกับโอเปอเรเตอร์ใช่ไหมถึงจะได้ส่วนลดถึงจะได้ลดค่าเครื่องลดค่านาฬิกาอะไรอย่างนี้ มันก็ดูเหมือนว่าจะเข้าไปซื้อเนี่ยลำบาก
อืม
แม่งก็จะเจอราคาเต็มๆที่แบบว่ามันสูงเกินไป
ก็นี่แหละค่ะเลยเป็นปัญหาคือเอาเข้ามาเนี่ยช้าก็เรื่องหนึ่งแล้วนะ ราคาก็ยังไม่ได้อีก ทีนี้ก็ต้องดูกันต่อว่าหลังจากนี้ทาง Motorola เขาจะมีกลยุทธ์อะไรเพื่อออกมามัดใจลูกค้าหรือเปล่า เรื่องของสเปคก็พูดไปแล้ว เรื่องของราคาก็พูดไปแล้ว คราวนี้หลายๆคนก็เริ่มสงสัยว่าอ้าวแล้วเจ้าแบรนด์ Motorola เนี่ยมีจุดเด่นอะไร ทำไมหลายๆคนถึงให้ความสนใจมาตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันแบบนี้
คือถ้ามองไปตรงนั้นเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปตอนที่ Moto Defy ตอนนั้นจุดเด่นคือเรื่องของการกันน้ำเลยใช่ไหม
อืม รุ่นอื่นๆยังไม่ค่อยมี
อ๋อถูกต้อง แต่การกลับมารอบนี้เนี่ย เอาจริงทั้งสามรุ่นที่มาขายเนี่ยสามารถกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะ
อืม
คือมีเรื่องของ ไอ พี ห้าสิบแปด หกสิบแปด ในบางรุ่นเลยด้วยซ้ำคือจุ่มน้ำอะไรได้เลย
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เป็นจุดขาย
อืม
เออต่างกับที่ตอนนี้เนี่ยไอ้พวกเรือธงค่ายอื่นเขาโชว์เป็นจุดขายเต็มที่อย่างเช่นตัว Samsung Galaxy ใช่ไหมครับหรือว่าพวก
กันน้ำ
Sony Xperia
อืม
พวกนี้คือโชว์จุดขายเต็มที่ว่าเป็นเรื่องของการกันน้ำการที่ Moto สามรุ่นกลับเข้ามาในตลาดไม่ได้ชูจุดเด่นตรงนั้น
อืม
แล้วก็เลยงงว่าจะจุดเด่นตรงไหน เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเรื่องของตัว Motorola เองก็ไม่ได้มีจุดเด่นในเรื่องของงานดีไซน์สักเท่าไหร่นัก
แต่มันถอดประกอบได้หรือเปล่า ฝาหลงฝาหลัง ถ้าสั่งที่ต่างประเทศ
อืม
แต่เข้ามาไทยก็ไม่มีอีก
ใช่แล้วก็ไม่มีไง คือจะมีจุดเด่นเรื่องเดียวของ Motorola ที่พอจะเอามาเปรียบเทียบกับคู่แข่งได้คือเรื่องของเอ่อตัวระบบหรือว่าตัว ROM การใช้งานของตัว Motorola นั่นเองนะครับ คือตัวระบบการใช้งานของตัว Motorola เนี่ย
อืม
ดึงเรียกว่าดึง Android มาจาก Google โดยตรง
Pure Android
อ่ามันเพียงประมาณว่าไม่ได้ปรับอะไรมากจากรูปแบบการใช้งานของ Google Android
แต่อันนี้เนี่ยจะมองว่าเป็นจุดเด่นก็ได้ จะมองว่าเป็นจุดด้อยก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่ชอบอะไรที่น้อยๆ
อืม
minimalist แบบนี้
อ่าใช่ถูกต้อง
บางคนอยากได้ฟีเจอร์เยอะๆ อยากได้กล้องแบบโอ๊ยปรับได้สิบ step หน้าเนียนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่แล้วครับ ซึ่งหน้าตารูปแบบของหน้าจอของ Motorola เนี่ยนะครับ ก็เน้นความเร็วเป็นหลัก
อืม
คือลื่นไหลแหละ แล้วก็เปิดแอปอะไรก็ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ แต่ว่าก็จะติดเรื่องของไม่มีฟีเจอร์อะไรมาเสริม ลูกเล่นก็น้อย
อืม
อย่างเช่นเรื่องของกล้องที่พูดไปตะกี้นี้
ใช่ค่ะ
ก็แทบจะไม่มีฟีเจอร์อะไรเลย มีแค่เลือกความละเอียดภาพ
อืม
จะกี่เป็นล้านพิกเซล เลือกเปิดแฟลชไม่เปิดแฟลชคือปรับได้น้อยมาก
ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าเป็นแบรนด์ที่เคยมีจุดเด่น
อืม
แต่กลายเป็นว่าจุดเด่นตอนนี้มันไม่เด่นอีกต่อไปแล้ว แล้วก็ไม่มีการชูจุดเด่นอื่นๆขึ้นมาด้วย
อืมใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะดูสถานการณ์ค่อนข้างจะลำบากหรือเปล่า
ก็อาจจะนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีฟีเจอร์ที่เด่นๆของ Motorola อยู่ก็คือเรื่องของพวกเอ่อการสั่งงานด้วยเสียง
แต่มันก็ไม่ได้เด่นขนาดนั้นแล้ว
อ่ะพวก Moto G พวก Moto Assistant อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
โจทย์ก็คือว่าเออมันอาจจะรองรับในเรื่องของภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างๆมากกว่าภาษาไทย
ใช่ พอเข้ามาในบ้านเราคนก็เลยไม่ได้เห็นภาพขนาดนั้นไง
อืมใช่แล้ว
ว่ามันจะดียังไงมันจะสะดวกยังไง ประกอบกับเก่งว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันเป็นการเหมือนแบบ เขาควรจะไปเปลี่ยนตลาดที่จับหรือเปล่า ตอนนี้คือจับตลาดคอน sumer แล้วดูมันไม่ค่อย work อะเพราะอย่างที่บอกคือสถานการณ์มือถือตอนนี้มันก็อยู่ยากมากขึ้น
อืมถูกต้อง
โดยรวมๆเลยอะนะ
ใช่เพราะว่าเอาจริงในบ้านเราเนี่ยเรื่องของตลาด
อืม
Smartphone ที่ราคาถูกๆสเปคดีๆนี่มันออกมาเยอะมาก
โดยเฉพาะค่ายพี่จีนเดี๋ยวนี้นี่ตีแตกเลยนะ
ใช่ทั้ง vivo เอย oppo ใช่ไหม
Lenovo เองด้วย
Lenovo เองด้วยก็มากินตลาดเองด้วยใช่ไหมล่ะ
เออ มันก็เลยกลายเป็นหรือว่าเขาควรจะย้ายจากตลาดคอน sumer หรือว่าผู้บริโภคทั่วไปไปเป็นระดับองค์กรไหม
จริงๆอันนั้นก็ลำบากเหมือนกันนะในการเข้าตลาดองค์กรเพราะว่าทาง Apple เองก็พยายามสร้าง solution ขึ้นมา
อืม
เอาพวก iDevice เข้าไปนะครับหรือว่าเจ้าของตลาดเก่าอย่างพวก Microsoft เอาจริง Android หลายๆค่ายก็เริ่มพัฒนาเรื่องของความปลอดภัยให้มันมากขึ้น
อืม
Samsung เองก็มี Samsung Knox
ค่ะ
ที่แบบว่าจะเอาเข้าไปร่วมกับ ความปลอดภัยในระดับบริษัทได้อะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
มันไม่ได้มีแค่ว่าเฮ้ยยี่ห้อแล้วตอบโจทย์ไม่ใช่
คือตอนนี้ถ้าจะทำตลาดคอน sumer หรือว่าตลาดผู้บริโภคทั่วไปก็เหนื่อย
อืม
ทำตลาดองค์กรก็เหนื่อยเหมือนกัน ส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าการปรับตัวของเขาที่ค่อนข้างช้าด้วยหรือเปล่าพี่พัฒน์
เอ่ออันนี้ก็มีส่วนนะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้ว Motorola ยังมีตลาดที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่อาจจะไม่ใช่บ้านเราแหละก็คือฝั่งของพวกอินเดีย
อืม อืม
นี่ขายดีเทียมเพท่าพวก Moto G
อ่ะรุ่นเล็กราคาถูก
แล้วก็ฝั่ง อ่าใช่แล้วพวกฝั่งของลาตินอเมริกาอเมริกาใต้
ค่ะ
เนี่ยก็ขายดีหลายรุ่นเหมือนกัน อ่านะครับแล้วก็เป็นตลาดที่แข็งๆอยู่เพราะว่าเอาจริง Motorola เนี่ยไม่ได้หายไปจากประเทศไทยประเทศเดียวนะ
อืม
คือช่วงที่หายไปเนี่ยคือหายไปจากเอเชียเลยฟุ๊บ
ทั้งหมดเลย
ถูกคือปิดการผลิตปิดการขายสินค้าในโซนนี้ทั้งหมดเลยเพิ่งจะเริ่มกลับมาตอนที่เอ่อช่วงที่ Google เข้าไปซื้อแล้วก็มี Moto G ออกมาบางรุ่นก็เริ่มขายในบางประเทศในโซนเอเชียตะวันออกบ้านเราอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็การเข้ามาในรอบนี้ของ
แถวๆเราอืม
Moto มาที่เมืองไทยเนี่ยก็อย่างที่บอกว่า เพราะมันมาช้าด้วยแหละรุ่นที่มาก็เลยดูเก่าไปหน่อยถ้าการมาของ
อืม
Moto จี โฟร์ Plus เนี่ย Lenovo มีส่วนของการเข้าไปคุมการผลิตเต็มที่แล้วก็ มาคุมการขายด้วยเนี่ยก็อาจจะเข้ามาในบ้านเราได้เร็วขึ้นหรือว่าวางจำหน่ายในโซนเอเชียได้เร็วขึ้นก็อาจจะช่วย มากู้ ส่วนแบ่งตลาดได้หรือเปล่า
สถานการณ์ได้หรือเปล่า แต่หลักๆเลยเก่งมองว่ายังไงก็ตาม Lenovo เนี่ยต้องต้องวางให้ชัดว่าจุดเด่นของ Motorola คืออะไร เสน่ห์ของ Motorola คืออะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องวางความแตกต่างระหว่างแบรนด์ของ Moto เองกับแบรนด์ของ Lenovo ให้ชัดด้วยเหมือนกัน
ใช่แล้ว
การที่บอกว่าจะทำเป็น Moto เป็นแบรนด์พรีเมียมคำว่าพรีเมียมคือพรีเมียมแค่ไหน
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เห็นรุ่นพรีเมียมออกมาจาก Motorola ในบ้านเราเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ยังไงอันเนี้ย Lenovo อาจจะต้องทำการบ้านหนักว่าจะวาง position อย่างไร จะทำ branding อย่างไร จะสร้างการตลาดอย่างไรให้คนไทยรับรู้ว่า เอ้ย แบรนด์นี้กลับเข้ามาแล้วนะ แล้วมันมีความน่าใช้ นี่แหละค่ะ ก็คือ Hot Battle ของเรากับเรื่องราวของ Motorola นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่ง ช่วงหน้า Cool Battle กลับมาดูเรื่องราวของปลั๊กพ่วงกันค่ะ The Battle.
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดีๆรู้ยัง